สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของ Blessing Tarot นะคะ เดินทางเข้ามาสู่เดือนที่ 2 ของปี 64 แล้วนะคะ ยังสู้ไหวยังโอเคอยู่หรือเปล่านะคะ ลองมาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรชาวมังกรบ้าง ทั้งเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก โชคลาภพร้อมคำแนะนำนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ การทำนายในคลิปนี้จะเป็นแบบภาพรวม จะเป็นดวงส่วนใหญ่ของชาวมังกรดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ สิ่งไหนดีขอให้นำไปใช้ค่ะ สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ปล่อยไปอย่านำมาใส่ใจนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูเหตุการณ์และพลังงานทั่วไปเดือนกุมภาพันธ์กันค่ะ Seven of Wands Knight of Pentacles Death The Moon Page of Wands The Magician Strength Justice และ The World ค่ะ ปิดสวยงามมากนะคะ เริ่มต้นเดือนมานะคะ ชาวมังกรเนี่ยก็พบกับความเหนื่อยกายเหนื่อยใจเลยนะคะ ต้องมาสะสางปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน จากตัวเราเองที่ทำผิดพลาดไว้ หรือว่างานคนอื่นเนี่ยที่เราต้องมาตามสะสางนะคะ เพราะว่าผู้บังคับบัญชาหรือว่าบุคคลภายนอกเนี่ยเขาเห็นว่าเรามีความสามารถเพียงพอนะคะ แต่ว่าเมื่อคุณเหนื่อยไปแล้วเนี่ยค่ะไม่เหนื่อยฟรีนะคะ จะมีตัวเงินมีชื่อเสียง แล้วก็มีช่องทางการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ไพ่เดทขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันจะเป็นการจบจากสิ่งหนึ่งไปเพื่อเริ่มอีกสิ่งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกในใจคุณเอง หรือว่าแผนการทำงานของคุณเองนะคะว่าโอเค ในช่วงนี้มีแผนแล้วว่าจะไปลงทุนในจ็อบที่2นะคะ หรือว่าจะลาออกจากงานประจำไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ซึ่งมองว่าคุณหาข้อมูลเตรียมเงินลงทุนแล้วก็พิจารณาข้อมูลมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้ตัวคุณใจคุณแล้วก็เงินทุนของคุณเนี่ยพร้อมมาก และ The Magician ขึ้นมานะคะ ไม่ว่าปัญหาต่างๆนะคะ เรื่องการเจรจาสื่อสาร ปัญหาที่คนอื่นสร้างไว้แล้วต้องไปสะสางหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เดือนนี้คุณแก้ไขได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยมันค่อนข้างจะเหนื่อยมาก เพราะว่ามันเหมือนหลายอย่างประเดประดังกันนะคะ อาจจะมีเรื่องช็อตเงินนิดหน่อย เอกสารผิดพลาดนิดหน่อย แล้วก็งานถูกลูกค้าต่อว่านิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเมื่อมันผ่านไปแล้วเนี่ยทุกอย่างจะเป็นพลังงานที่สดใสมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ Page of Wands ขึ้นมาเนี่ยคุณมองหาโอกาสใหม่ๆนะคะ ถ้าเกิดทำงานในองค์กรเนี่ยก็มองว่ามีสิทธิ์ได้ปรับเลื่อนขั้นได้นะคะ ด้วยความขยันของคุณเองทำให้มีคนที่เขาเห็นความสามารถแล้วก็เห็นความพยายามของคุณนะคะ ส่วนคนทำธุรกิจเนี่ยก็มองว่าต้องการขยายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาหรือว่าการลงทุนเพิ่มในสินค้า หรือว่าการโปรโมทสินค้าของเราให้มันดังขึ้นไปอีกนะคะ และในเดือนนี้นะคะ คุณก็จะไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆค่ะ จะไม่หวั่นไหวกับคนรอบตัวนะคะ ที่จะมาพูดให้คุณเสียกำลังใจว่าแบบนี้จะดีเหรอ จะไปรอดเหรอนะคะ เดือนนี้คุณจะมีจิตใจที่ค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยว มั่นคง เข้มแข็ง แล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถตัวเองนะคะ ซึ่งมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมองว่าคุณก็ไม่ได้ประมาทในการลงทุนหรือว่าการทำงานนะคะ ค่อนข้างจะพินิจพิเคราะห์มาแล้วว่าก่อนที่จะลงทุนหรือว่าก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย คุณมีข้อมูลเพียงพอแล้วค่ะ ดังนั้น Justice ขึ้นมาเนี่ยมองว่าก้าวต่อไปจะเป็นก้าวที่ถูกต้อง แล้วก็จะสร้างความพึงพอใจนะคะ รวมทั้งสร้างเงินสร้างทองให้คุณด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วย The World นะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนนะคะ หรือว่าธุรกิจที่2หรือว่าธุรกิจที่จะเริ่มทำใหม่เนี่ยมีความสำเร็จนะคะ มีความพึงพอใจให้คุณแน่นอนค่ะ อาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่มโหฬารนะคะ แต่มันสร้างความสุขให้คุณอย่างมากค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ทุ่มเทไปทำไปคุณได้เลือกทางอย่างถูกต้องนะคะ แล้วสิ่งที่มันตอบแทนมามันช่างคุ้มค่าค่ะทำให้ช่วงปลายเดือนนะคะ คุณมีทั้งความเข้มแข็งในจิตใจ มีความเด็ดเดี่ยว แล้วก็มีความสุขสมบูรณ์ด้วยนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆค่ะ สำหรับคนทำงานในองค์กรนะคะ ที่มั่นใจมากๆแล้วว่าเดือนนี้คุณจะไม่อยู่แน่นอนแล้วนะคะ ถ้าคุณมั่นใจเนี่ยว่าคุณทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันบีบคั้นจิตใจมาก คุณก็ต้องลองเช็คเงินสำรองคุณนะคะ ว่าจะสามารถอยู่ได้ไหมหากยังไม่ได้งานใหม่นะคะ ดังนั้นเนี่ยแม่หมอจะแนะนำว่าหากมันจะทุกข์ใจขนาดไหนนะคะ คิดว่าการตกงานแล้วไม่รู้จะได้งานวันไหนเนี่ยมันสร้างความทุกข์ใจให้มากกว่านะคะ เหตุการณ์ช่วงต้นเดือนเนี่ยมันสร้างความเครียดสร้างความกดดันให้คุณก็จริง แต่ว่าเมื่อคุณผ่านไปได้นะคะ ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยคุณจะรู้สึกมีความสุขและมีความหวังมากขึ้นนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเปลี่ยนงานหรือว่าการลาออกเนี่ยขอให้ใช้เหตุผลนะคะ อย่าใช้อารมณ์ค่ะ เพราะว่าหากคุณใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็ไม่มีแผนสำรองรองรับเนี่ยเดี๋ยวมูลขึ้นมา จะสร้างความกังวลใจให้คุณในระยะยาวแน่นอนค่ะ ตรงข้ามกันนะคะ หากคุณคิดจะลาออกเนี่ย แต่ว่าที่ผ่านมาคุณได้วางแผนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเสริมของคุณนะคะ ที่รายได้เนี่ยมันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนสูสีงานประจำหรือว่าลูกค้ามีการบอกปากต่อปากมากขึ้นนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าเมื่อคุณออกไปเนี่ยคุณไม่เคว้งแน่นอนอย่างแบบนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ในเดือนนี้ไม่ว่าจะได้รับการมอบหมายทำอะไรหลายอย่าง หรือแก้ปัญหาหลายอย่างเนี่ย ทั้งเรื่องของธุรกิจส่วนตัวแล้วก็งานในองค์กรนะคะ สามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ หากถามในส่วนของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ก็ตอบได้เลยว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงค่ะ เพราะมองว่าที่ผ่านมาคุณได้ใช้ความพยายามไปเต็มที่นะคะ ไม่ได้สร้างภาพไปวันๆค่ะ แม้ว่าคุณจะไม่ได้ ไปโฆษณาว่าคุณทำงานหนักหรือคุณทำงานเก่งนะคะ แต่ว่าจะมีคนจับตามองคุณอยู่นะคะ แล้วก็มีคนเห็นผลงานคุณค่ะ ที่คุณเหนื่อยไปลงเวลาลงแรงไปแก้ไขนะคะ ก็จะไม่สูญหายไปฟรีค่ะ จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าไพ่อยากจะเตือนว่าในเรื่องของการลงทุนนะคะ หากคุณเป็นมือใหม่ในสินค้านั้นๆ หรือตลาดนั้นๆนะคะ ขอให้แบ่งสรรปันส่วนให้ดีนะคะ อย่านำเงินเก็บทั้งหมดหรือเงินสำรองทั้งหมดนะคะ ไปลงทุนกับอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่เชี่ยวชาญและความเสี่ยงสูงนะคะ บางคนเขาโชคดีนะคะ เป็นจังหวะที่ดวงเขาเปิดแล้วเขาได้ขึ้นมาเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะลองบ้างนะคะ แต่ว่าไพ่เดทขึ้นมาเนี่ยมองว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีได้นะคะ เงินอาจจะสูญได้เลย ถ้าเกิดคุณน่ะไม่ใช้วิจารณญาณในการลงทุนให้ดีก่อน หรือว่าอาจจะเชื่อคำพูดคนอื่นมากไปในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ดังนั้นก็ทุกๆอย่างนะคะ ในการก้าวต่อไป ทั้งเรื่องของการงานการลงทุนเนี่ย ขอให้หาข้อมูล ขอให้จัดการเรื่องเงินทุกอย่างให้เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ทำทุกอย่างอย่างมีสติค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะผิดพลาดเนี่ย มันจะเป็นการผิดพลาดเพียงเล็กน้อยที่ทำให้คุณไม่ทุกข์ใจมากนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้แก้ตัวค่ะ แม้ว่าเดือนนี้นะคะ คุณมีทั้งความขยัน มีเงินทุน มีความสามารถก็ตาม แต่หากตัดสินใจพลาดมาเพียงนิดเดียวนะคะ ในเรื่องของเงินทองเนี่ยอาจก่อปัญหาระยะยาวได้ค่ะ ดังนั้นก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะคะ แล้วความสุขสมหวังนะคะ จะตามมาอย่างแน่นอนในช่วงปลายเดือนนะคะ ในเรื่องของคนโสดเนี่ยก็มองว่ามีโอกาสนะคะ ที่ชาวธาตุดินเนี่ยเขาจะมารักใคร่ชอบพอคุณนะคะ ผ่านการติดต่อประสานงาน ซึ่งจากพลังงานไพ่เนี่ยมองว่าคุณเนี่ยจะโฟกัสเรื่องของงานมากกว่านะคะ เหมือนจิตใจไปอยู่กับเรื่องเงินเรื่องทองหมดเลย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ในช่วงนี้ เพราะว่าเขาคนนี้ที่เข้ามานะคะ ชาวธาตุดินเนี่ยเขาจะสามารถเป็นที่ปรึกษาเรื่องการงานการเงินให้คุณได้นะคะ เป็นเพื่อนที่ดีค่ะ และแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามนะคะ ขอให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ เพราะว่ามันจะมีปัญหาให้คุณแก้อย่างประปรายค่ะแต่ในที่สุดแล้วนะคะ ทุกอย่างจะส่งผลดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ลูกค้าหรือว่าผู้บริหารเนี่ยยอมรับในความสามารถของคุณนะคะ และคุณเนี่ยไม่ต้องเสียเงินหรือเสียเวลาโฆษณาเยอะนะคะ ลูกค้าเนี่ยเขาก็บอกปากต่อปากให้คุณค่ะ ดังนั้นเนี่ยความสามารถของคุณนะคะ แล้วก็ความที่คุณไม่เคยคดโกงใครเนี่ย มันจะกลับมาช่วยคุณ แล้วก็หนุนคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็มองว่ามีความสุขสมบูรณ์ในครอบครัวดีนะคะ ความรักยังมั่นคงดีไม่มีปัญหามือที่3นะคะ แต่ว่าปัญหาทะเลาะจุกจิกเนี่ยถามว่ามีไหมมีบ้างนะคะ ในเรื่องของอยู่กันมานานนะคะ ก็ไม่ได้พูดสวีทหวานรื่นหูกันมากนักนะคะ ดังนั้นก็ขอให้หมั่นเติมความหวานให้กันและกันนะคะ สร้างบรรยากาศในครอบครัวและบ้านเนี่ยมันมีความอบอุ่นเกิดขึ้นนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ค่ะ เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งมันก็มีเป็นธรรมดานะคะ แต่ว่าก็ขอให้อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะทุกๆอย่างจะเป็นไปอย่างมั่นคงค่ะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์คลุมเครือนะคะ เป็นไปได้สูงมากๆเลยค่ะ ที่เดือนนี้คุณจะขอจบนะคะ หันหลังให้ความทุกข์ความเศร้า แล้วก้าวต่อไปเพื่อหาโอกาสดีๆ และคนดีๆในชีวิตคุณค่ะ ซึ่งมองว่ามีโอกาสแน่นอนนะคะ ทั้ง The World The Magician ขึ้นมาเนี่ย หากคุณปิดรับพลังงานลบๆนะคะ สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วคุณไม่อยากแบกรับมันไว้แล้วเนี่ย ประตูบานใหม่ของคุณนะคะ จะเปิดแล้วก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ อาจจะไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียว แต่จะเป็นเรื่องของการได้พบเพื่อนร่วมงานที่ดี หุ้นส่วนที่ดีด้วยนะคะซึ่งจะเป็นช่วงที่คุณได้รับโอกาสในการพบปะคนดีๆค่ะ เป็นพลังงานที่ดีค่ะ ลองมาดูเจาะลึกเรื่องงาน 5 ใบนะคะ The Empress Six of Cups The Hierophant Temperance และ Two of Cups ค่ะ พลังงานเรื่องงานดีมากๆเลยนะคะ ผู้ใหญ่ในองค์กรเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแม้ว่าเขาจะไม่ได้ออกหน้าในการช่วยเหลือคุณมากนะคะ แต่เขาพร้อม หากคุณมีปัญหาติดขัดแก้ไขอะไรไม่ได้เนี่ย ปรึกษาท่านได้นะคะ รับรองว่าท่านจะสามารถให้ความคุ้มครองแล้วก็ให้คำปรึกษาคุณได้ในเดือนนี้นะคะ มองว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยทั้งเพศชายเพศหญิงเนี่ยเขามีความเมตตาให้คุณนะคะ ชาวมังกรถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะแม้กระทั่งหัวหน้าเก่าเองนะคะ ที่คุณเคยร่วมงานเนี่ยยังอาจจะติดต่ออยากให้คุณกลับไปทำงานด้วยเลยนะคะ พลังงานเรื่องการเรื่องงานของคุณเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ ก็ขอให้คุณชั่งตวงให้ดีนะคะ ว่าจะอยู่ต่อแล้วก็หาความก้าวหน้าในองค์กรเดิม หรือว่าจะกลับไป ร่วมงานกับหัวหน้าคนเดิมที่คุณเคย อาจจะร่วมงานแล้วรู้สึกว่ามีความรักเคารพท่านนะคะ Temperance ขึ้นมาเนี่ยมองว่าคุณกำลังหาสมดุลอยู่ค่ะว่าสิ่งไหนจะเป็นสิ่งที่สร้างความสุขให้คุณ สร้างความมั่นคงให้คุณนะคะ ก็ขอให้คุณค่อยๆเลือกค่ะ ขอให้เลือกโดยใช้ปัจจัยอื่นที่ไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะคะ ขอให้เป็นความมั่นคงแล้วก็การที่มีเวลากับครอบครัวบ้างนะคะ Two of Cups ขึ้นมาเนี่ยก็มองว่าตัวเลือกไหนของคุณก็ตามเนี่ยมันจะเป็นงานที่คุณค่อนข้างจะมีความชอบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีความถนัดดังนั้นก็เหลือแค่คุณแล้วค่ะว่าจะเลือกเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางไหนนะคะ หรือว่าบางคนก็เปลี่ยนสายไปเลย Temperance ขึ้นมาเนี่ยก็มองว่าความสามารถเรามีเพียงพอแล้วเราสามารถเปิดธุรกิจเองได้เปิดบริษัทเองได้นะคะ แต่ในเดือนนี้นะคะจะเด่นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณค่ะ ไม่ว่าจะมีใครพยายามที่จะมาใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคะ เอาคุณไปพูดในทางเสียหายอย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่เขาทำนะคะ จะย้อนกลับไปหาเขาโดยที่คุณบางครั้งไม่ต้องลงไปแก้ปัญหาหรือว่าไม่ต้องลงไปทะเลาะกับเขาเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญที่คุณทำไว้เนี่ยกลับมาช่วยคุณนะคะ ดังนั้นก็คนที่คิดร้ายกับคุณจะแพ้ภัยไปเองนะคะ เรื่องงานเรื่องการของคุณค่อนข้างจะดีมากค่ะ มีโอกาสปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนสูงมาก ถึงจะย้ายงานก็ตามก็จะเป็นงานที่ดีที่มั่นคงแล้วก็สร้างความสุขให้คุณนะคะ ลองมาดูคนที่รองานรอผลสัมภาษณ์นะคะ King of Wands Knight of Wands และ The Emperor ค่ะ พลังงานขึ้นสวยมากๆเลยนะคะ จะมีพลังของการเดินหน้าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีโอกาสนะคะได้รับการเสนองาน ซึ่งเป็นงานที่คุณรู้สึกว่ามันใหม่นะคะ แล้วก็ท้าทายความสามารถ แต่ไพ่บอกว่าหากคุณรับโอกาสนี้ไว้นะคะ มันจะเป็นการสร้างพื้นฐานที่ดีในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีเหนื่อยมีเครียดในช่วงแรกนะคะ แต่หากผ่านไปได้แล้วเนี่ย ความมั่นคงความก้าวหน้ารอคุณอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดในช่วงเดือนนี้นะคะ มีใครก็ตามนะคะ มาเสนอโอกาสให้คุณลองไปทำงานใหม่ดูที่คุณไม่คุ้นเคย ก็ขอให้คุณนะคะ อย่าไปกลัวค่ะ ขอให้สู้ไปนะคะ ลองทำไปทุกอย่างตอนแรกเนี่ยมันยากหมดนะคะ แต่หากผ่านไปแล้วเนี่ย สิ่งนี้นะคะ มันจะสร้างตัวเงินแล้วก็สร้างความสุขความก้าวหน้าให้คุณนะคะ ถือว่าโอเคค่ะ มีโอกาสได้งานใหม่สูงมากๆค่ะ ลองมาดูความรักคนโสดนะคะ จะเป็นยังไงบ้างค่ะ Seven of Swords The Lovers Two of Swords Three of Cups Nine of Pentacles มีคนเขามาแอบชอบคุณอยู่นะคะเนี่ยแต่คุณก็รู้สึกว่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะ เดือนนี้มันมีพลังงานของความรักเข้ามาหาคุณนะคะเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่คุณก็รู้สึกว่าเรื่องเงินเรื่องทองมันสำคัญมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคนที่เข้ามารู้สึกว่าคุณเนี่ยจะกันเขาเข้าไปอยู่ใน friend zone นะคะ หรือว่าเป็นส่วนของการคู่ค้าหุ้นส่วนมากกว่านะคะ แต่ในที่สุดแล้วสิ่งที่คุณเลือกเนี่ยมันจะสร้างความสุขให้คุณนะคะ Nine of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยเงินทองก็มาแน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดก็ตามนะคะ แต่คิดว่าโสดน่าจะรวยกว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ดังนั้นก็ถ้าหากยังไม่แน่ใจนะคะว่าคนนี้ที่เข้ามาจะใช่หรือยังไม่ใช่นะคะ ก็เป็นเพื่อนกันไปนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ ช่วยเป็นคู่หูหุ้นส่วนกันไปค่ะแล้วมันจะสร้างความสำเร็จได้ในการร่วมมือร่วมงานกันนะคะ หรือว่าอีกนัยหนึ่งเนี่ยคุณเองอาจจะยังไม่ลืมคนเก่า 100% นะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมนะคะที่จะเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่มากนักก็เลยอยากจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากกว่า ซึ่งก็มองว่ามีความสำเร็จอยู่ดีค่ะ ลองมาดูความรักของคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ King of Wands Four of Pentacles และ Four of Wands ค่ะ เดือนนี้นะคะ คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วเนี่ย ก็มองว่าเป็นช่วงของการเก็บหอมรอมริบนะคะ อาจจะมีแผนในการลงทุนร่วมกันนะคะทำธุรกิจร่วมกัน หรือว่าขยายธุรกิจก็ตามนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่เก็บหอมรอมริบเพื่อการศึกษาของบุตรก็ได้นะคะ ซึ่งพลังงานในช่วงเดือนนี้เนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่มีความอบอุ่นนะคะ มีความรักกันในบ้านอย่างดีนะคะ จะเป็นการพูดคุยในเรื่องของความก้าวหน้าเรื่องความมั่นคงในอนาคตเรื่องการลงทุนต่างๆนะคะ ก็มองว่าไม่มีเรื่องแตกหักหรือเรื่องมือที่3นะคะ ก็จะเป็นการคุยกันในเรื่องของการต่อยอดนะคะ การหาแผนการในชีวิตร่วมกันค่ะ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ ลองมาดูความสัมพันธ์ของคนที่คลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ Nine of Pentacles Ten of Pentacles และ The Lovers หากคุณเลือกได้นะคะว่าคุณจะ move on เนี่ย คุณจะพบกับความสุขมากๆเลยนะคะ และจะได้พบกับคู่แท้นะคะ หากคุณไม่ยื้อความสัมพันธ์ในอดีตไว้นะคะ ให้มันมาฉุดรั้งจิตใจคุณ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่ามีความหม่นหมองนะคะ คุณ move on ได้นะมีโอกาสที่จะเจอคู่แท้สูงมากค่ะ แต่ว่ามีข้อแม้อย่างเดียวคือ คุณต้องเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ทั้งเรื่องของร่างกายจิตใจจิตวิญญาณนะคะ ว่าจะไม่ขอให้โอกาสใครมาทำร้ายคุณอีกแล้วนะคะ แล้วสิ่งดีๆพลังงานดีๆนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองจะตามมาหมดเลยค่ะ หากพลังงานภายในคุณเป็นพลังบวกนะคะ ก็ขอยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณเลือกทางที่ถูกต้องได้นะคะ ลองมาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างนะคะ เดือนนี้ Three of Pentacles Temperance และ Six of Wands ค่ะ เรื่องโชคลาภนะคะ จะมาจากการเจรจามากกว่าค่ะ เจรจางานนะคะ ปิดดีลที่มันยากๆได้แล้วได้เงินก้อนใหญ่เนี่ย หรือว่าโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยที่มันทำมานานแล้วเพิ่งจะปิดได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มันสร้างเงินแล้วก็สร้างความสำเร็จให้คุณนะคะ ก็มองว่าเป็นโชคอย่างหนึ่งนะคะ เดือนนี้นะคะ คุณไม่เด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเลยนะคะ เป็นเรื่องของการใช้ทักษะการเจรจาของคุณนะคะ แล้วก็การทำงานเป็นทีมเนี่ยที่มันมุ่งไปสู่ความสำเร็จได้ แล้วก็เงินทองตามมามากกว่านะคะ แต่ว่าใครอยากได้แนวทางนิดนึงเรื่องของตัวเลขก็ลองดูกันนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะ เพราะว่า The Temperance ขึ้นมาเนี่ยก็มองว่าพอมีโอกาสอยู่บ้างนะคะ 36 66 74 36 66 และ 74 นะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะ ลองมาดูกันนะคะไพ่ After Tarot เนี่ยจะออกมายืนยันไหมนะคะ ในสิ่งที่ทำนายไป The Star Strength Page of Pentacles Knight of Pentacles และ Knight of Cups ค่ะ ในที่สุดแล้วนะคะ คุณก็จะเลือกทางเดินได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักนะคะ แล้วมันจะสร้างความสุขความสงบใจให้คุณนะคะ The Strength เนี่ยเขากอดสิงโตแล้วคือแปลว่าเป็นการหันหน้าเข้าหากันนะคะ แล้วก็เป็นการถอยคนละก้าวนะคะ เพื่อความสัมพันธ์ที่มันดีและยืนยาวมากขึ้นนะคะ Page of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยก็มองว่าคุณจะมีการทั้งให้โอกาสแล้วก็รับโอกาสในการทำเงินนะคะ ดังนั้นก็ขอให้สมดุลทั้งเรื่องของการให้และการรับนะคะ ก็จะเป็นการสร้างพลังงานที่ดีให้คุณค่ะ หรือว่าหากมีโอกาสทำบุญทำทานนะคะ ก็จะต่อยอดเรื่องความสำเร็จให้คุณได้นะคะ ในเดือนนี้ และ Knight of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยมองว่าเดือนนี้นะคะ คุณไม่ใช่เพียงหาช่องทางแล้วค่ะ คุณมั่นใจแล้วว่าช่องทางนี้ที่ลงทุนไป มันจะเป็นทางที่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ แล้วก็จะสร้างความภูมิใจให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ว่าข้อมูลต้องแน่นก่อนนะคะ อย่าไปเชื่อคำพูดใครมากค่ะ ขอให้เชื่อเซนส์ตัวเองนะคะ ต้อง balance จุดนี้ให้ได้ค่ะ Knight of Cups ขึ้นมาก็มองว่ามีความสุขรออยู่ค่ะ เรื่องที่คุณทำลงไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงานออกจากงาน เริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือว่าเริ่มต้นความรักใหม่นะคะ ตอนแรกเนี่ยมันจะก่อความไม่สบายใจ ความเครียด ความทุกข์ ความเศร้าใจให้คุณบ้างนะคะ ในที่สุดแล้วนะคะ มันจะเป็นความสุขของคุณค่ะ เมื่อระยะเวลาผ่านไปคุณจะรู้ตัวว่าคุณเลือกทางเดินถูกแล้วนะคะ ในทุกๆอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องงาน และเรื่องความรักนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ลองมาดูกันนะคะว่าไพ่พิฆเนศจะแนะนำอะไรชาวมังกรบ้างในเดือนนี้นะคะ Achievement Drive Divine Support ไพ่จะบอกว่าสิ่งที่คุณทำมาได้วันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรื่องงานเรื่องการลงทุนหรือเรื่องความรักเนี่ย คุณได้เดินมาไกลมากแล้วนะคะ มันถึงจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณพึงพอใจมากๆแล้วนะคะ แต่ก็อยากจะมองหาสิ่งที่มันดีกว่านี้อีก ดังนั้นก็ขอให้ใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ เพื่อทบทวนว่าสิ่งที่มีวันนี้เนี่ยเรามาได้ไกลมากแล้ว จุดไหนเป็นจุดดีของเรา จุดไหนเป็นจุดด้อยของเรานะคะ เพื่อจะเอาจุดนี้ไปพัฒนาเรื่องต่างๆในอนาคตต่อไปนะคะ Drive ขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่าหากคุณมีเป้าหมายแล้วนะคะ ในเรื่องการทำงานหรือเรื่องการลงทุนเนี่ย คุณสามารถจะไปอยู่ในวงโคจรของคนที่เขาคิดแบบเดียวกับคุณนะคะ หรือว่าคนที่มีเป้าหมายเดียวกันเนี่ย เพื่อทำให้มันเสริมสร้างพลังใจ เสริมสร้างพลังแห่งความมั่นใจและก้าวไปพร้อมกันได้นะคะ ปรึกษาคนรอบข้างบ้างค่ะ เพราะว่าในเดือนนี้ก็มองว่าคนรอบข้างเนี่ยเขาก็พร้อมจะให้คำปรึกษาคุณนะคะ หากคุณรู้สึกว่าคุณต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติมเนี่ย คนรอบข้างสามารถสร้างความมั่นใจให้คุณได้ค่ะ Divine Support นะคะ ก็อย่าลืมใช้เวลาในการสวดภาวนาบ้างนะคะ การทำบุญทำทานในเดือนนี้นะคะ จะกลับมาช่วยคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสต่างๆ หรือว่าวิกฤตที่คุณรู้สึกว่ามันจะแก้ไขไม่ได้ หรือว่าอะไรจะไม่ทันการแล้วเนี่ย มันจะมีสิ่งต่างๆเนี่ยมาช่วยคุณแบบแปลกๆ ให้คุณแปลกใจเสมอเลยนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ดังนั้นก็ขอให้ หมั่นรักษาพลังงานที่ดีในตัวเรานะคะ ช่วยเหลือคนอื่นเมื่อมีโอกาสบ้าง แล้วก็ไม่คิดร้ายกับใครนะคะ ในเดือนนี้ไม่ว่าใครจะทำร้ายอะไรคุณนะคะ เขาจะไม่สามารถทำได้ค่ะ เขาจะแพ้ภัยตัวเองนะคะ ส่วนคุณเนี่ยโฟกัสที่เรื่องของความก้าวหน้า โฟกัสที่เรื่องของการเป็นคนดีไปนะคะ ทุกอย่างจะตอบแทนคุณให้คุณหายเหนื่อยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความก้าวหน้าไปอีกขั้นของชีวิตคุณนะคะ เรื่องความสัมพันธ์และเรื่องการเงินค่ะ ลองมาดูคำแนะนำจากไพ่ Wisdom บ้างนะคะ Milk and Honey Time to go Building Block และ Mending ค่ะ ไพ่ Wisdom นะคะ ก็ยังคงอยากแนะนำชาวมังกรว่าความสมดุลคือเรื่องที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานกับเรื่องการพักผ่อน หรือว่าการที่เราเนี่ยมีความเห็นไม่ตรงกับผู้อื่น ต้องดูนะคะว่าบางครั้งเนี่ยเราอย่ามองว่าเขาเป็นฝ่ายผิดเสมอไป เราเอาเรื่องความเห็นที่แตกต่างกันเนี่ยมาหาจุดกลางในการเดินต่อไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักและเพื่อนร่วมงานก็ตามนะคะ Time to go เนี่ยก็มองว่าหากสิ่งไหนที่มันสุดจะยื้อแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน ความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่คุณพยายามใช้ความสามารถในการแก้ไขใช้พลังกายพลังใจทุกอย่างแล้วนะคะ ให้โอกาสแล้วให้เวลาไปแล้วนะคะ ทุกอย่างยังไม่ดีขึ้นก็ขอให้คุณ move on ค่ะ Time to go ก็มองว่าหนทางข้างหน้ายังมีอีกยาวไกลนะคะ หากสิ่งไหนเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ในชีวิตคุณแล้วนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปก็ขอให้คุณหันหลังค่ะ แล้วก้าวไปสู่ประตูใหม่ๆที่มันจะรอคุณอยู่นะคะ Building Block ก็มองว่าคุณต้องไม่ให้พลังงานลบๆนะคะ ในระหว่างวันเนี่ยเข้ามาหาคุณ เข้ามารบกวนจิตใจคุณค่ะ เพราะว่าในตัวคุณเนี่ยความสามารถแล้วก็ความมั่นใจมีเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว แต่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไขว้เขวได้ด้วยคำพูดคนนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ไม่รับค่ะ จบวันขอให้ทิ้งไปแล้วก็โฟกัสว่าวันนี้ทำอะไรสำเร็จบ้างนะคะ ชื่นชมตัวเองบ้าง แล้วก็ใช้เวลาที่มาสงบสุขกับตัวเองบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงนะคะ Mending ก็เหมือนกันเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยควรจะมีช่วงเวลาที่จิตวิญญาณของคุณได้พักผ่อนนะคะ บางครั้งคุณรู้สึกว่าโอเค คุณได้นอนหลับพักผ่อนเพียงพอแล้ว แต่ทำไมคุณยังรู้สึกล้าในจิตใจอยู่นะคะ จิตวิญญาณรู้สึกว่ามันไม่มีเรี่ยวแรงอีกวันนึงก็ไม่อยากจะมี passion ในการทำงานนะคะ ต้องหาให้ได้นะคะว่าอะไรคือความสุขของคุณ ไปดูธรรมชาติบ้าง ไปใช้เวลากับคุณพ่อคุณแม่บ้างนะคะ บางคนอาจจะเป็นอะไรที่ไปเล่นดนตรี บางคนก็อาจจะดูซีรีส์นะคะ แต่มันจะมีอย่างหนึ่งที่ทำให้ความรู้สึกเราเนี่ยมันฟื้นฟูกลับมาได้นะคะ แบ่งเวลาให้สิ่งนี้บ้างนะคะ แล้วคุณจะเกิดความสมดุลในจิตใจและร่างกายคุณค่ะ ทำให้คุณสามารถมีแรงกายแรงใจนะคะ ไปต่อสู้แล้วก็แก้ปัญหาในวันใหม่ๆได้ต่อไปค่ะ เอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชาวมังกร ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ หรือท่านใดที่ต้องการปรึกษาเรื่องการวางเบอร์โทรศัพท์มงคลก็แอดไลน์มาได้นะคะ ให้การปรึกษาฟรีค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ